เราไม่ทิ้งกัน เช้านี้ผู้ผ่านเกณฑ์ หก กลุ่ม ได้รับเงิน ห้าพัน บาท สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ด่วน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เช้านี้กระทรวงการคลัง โอนเงิน ห้าพัน บาท ให้ผู้ผ่านเกณฑ์ หก กลุ่มแล้ว ย้ำ ใครที่ขอทบทวนสิทธิ์ หากได้รับ เอส เอ็ม เอส ให้ติดต่อธนาคารเพื่อยืนยันตัวตน ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัส Covid-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ทางด้านนายธนากร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงความคืบหน้าเยียวยา ห้าพัน บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันว่า ขณะนี้ผลการดำเนินการสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือส่วนที่ตกค้างจากการทบทวนสิทธิ์ ทั้งนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา สิบห้า ล้านคน กระทรวงการคลังจ่ายเงินเยียวยาครบแล้วทั้ง สิบห้า ล้านคน สำหรับอีก สองแสนสี่หมื่น คน อยู่ระหว่างทบทวนสิทธิ์ เนื่องจากบางส่วนติดต่อได้ แต่ไม่สามารถนัดพบได้ หรือที่อยู่จริงในปัจจุบันไม่ตรงกับที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ไว้ บางส่วนผู้พิทักษ์สิทธิ์พยายามติดต่อไปหลายครั้งแล้ว ไม่สามารถติดต่อได้ อย่างไรก็ตาม กลุ่มที่ไม่สามารถนัดพบได้ หรือติดต่อไม่ได้นั้น กระทรวงการคลังจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ทราบอีกครั้ง และให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทย เพื่อยืนยันตัวตน และการประกอบอาชีพได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ล่าสุดแฟนเพจถามตอบปัญหามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท โพสต์ข้อความว่าตั้งแต่เวลาตีหนึ่งของคืนนี้เป็นต้นไป กระทรวงการคลังจะเริ่มกลับมาจ่ายเงินเยียวยาอีกครั้ง หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ โดยกลุ่มที่จะได้รับการโอนเงินจากระบบมีดังต่อไปนี้ กลุ่มที่จะได้รับเงินเดือนที่สอง ซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ตรงกับวันหยุด จึงเลื่อนมาโอนเงินในรอบวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม กลุ่มสถานะสีเขียวที่เปลี่ยนสถานะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มสถานะทบทวนสิทธิ์ที่มีผู้ตรวจสอบสิทธิ์ลงไปตรวจสอบแล้วบางท่าน และผู้ตรวจสอบสิทธิ์ได้ส่งข้อมูลเพื่อพิจารณาแล้วเข้าเกณฑ์ กลุ่มสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมที่ผ่านการพิจารณาแล้วรอเปลี่ยนสถานะ กลุ่มที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจากระบบ สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ว่าได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สอง เลือกเมนูตรวจสอบสถานะแถบสีเทา หรือคลิกที่นี่ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิเช่น หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิดเป็นต้น ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ